สรุปรายละเอียดในการประชุมนบขในวันนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการอนุมัติออกมาผ่านสามโครงการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมและข่าวดีนะคะตอนนี้มีการตั้งคณะอนุกรรมการค่ะขึ้นมาทั้งหมดสี่คณะในส่วนของการดูแลในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในครั้งนี้นะคะสามมาตรการมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะเร่งนำเข้าที่ประชุมครม.อย่างเร็วที่สุดค่ะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยทั่วประเทศเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังไม่มีการบรรจุในการประชุมนบขในครั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องรอคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะจะได้หรือไม่ได้อย่างไรได้แบบไหนและมีความหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปสรุปรายละเอียดในส่วนของการประชุมนบข.